คุณพ่อเป็นลูกค้า <laughs> พัดซัง Surgery Luxury นะครับผมก็มีการได้บินไปถึงเกาหลีเนาะแล้วตูก็พาคุณพ่อไปยกหน้ามาทั้งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือแบบโหเป็นล้านอะหลายล้านบาทอะครับก็คือคุณพ่อเริ่มตั้งแต่แบบดึง Baby Face Lift ไปแล้วก็เย็บหลังหูแล้วก็ Endotine แล้วก็ดึงมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ทำตา คือพ่อตุมจะแบบ
ย้อนวัยเลย
ตอนเนี้ยคือตุม ยังเปิดไม่ได้เพราะว่ายังบวมอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าพ่อบอกว่าต่อไปนี้ต้องเรียกเขาว่าพี่แล้วอะ
อันนี้คือแบบว่าทำแบบ full option
full option ครับ
อะย้อนกลับไปเขาด้วยความที่ส่วนพวกเราไม่ค่อยเห็นผู้ชายทำทำไมเขาถึงตัดสินใจ
อ่ะ เขาเห็นหน้าตูมด้วยแหละหมายถึง <laughs> เพราะว่าลูกเขาว่าอาจจะ I was born in Thailand but I was made in Korea นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าเราไปตักไปเติมบ่อยที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อก็เลยแบบเคยแซวว่าเฮ้ยทำไมตูมมันหน้าตึงขึ้นน่ะอยากลองทำบ้างตูมก็เลยคุยกับทางมาดามพัสซังครับก็คือจัดการพาพ่อไป make over เลยเดี๋ยวก็จะเปิดหน้าเร็วๆนี้ครับ
นอกจากเขาอยากจะเป็นพี่ชายเราแต่ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างพอให้มาดามพัสซังดูแล้วว่ามันต้อง
อะไรนะครับ
renovate ตรงไหน
คือจริงๆอ่ะทีมของมาดามพัสซังเอเจนซี่อะครับเขาจะมีทีมมืออาชีพที่คอยดูแลและคอย consult อยู่แล้วตูมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าทางของโรงพยาบาลเกาหลีอะส่วนใหญ่อะเวลาคนจะศัลยกรรมอะเขาไม่เน้นยัดเข้าประเทศไทยอะเน้นยัดเข้าไป แต่ของเกาหลีอะเน้นเอาออก เน้นเจียออก เน้น trim ออกให้เล็กลงให้มันดูแบบ smooth แล้วก็ดูธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอทำออกมาแล้วพ่อมีความ
พ่อเด็กมากจริง ๆ พ่อตูมดูเด็กลงมากคือเดี๋ยวจะส่ง รูป before และ after ให้พี่ๆนักข่าวด้วย
เดิมพ่ออายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้พ่อมาตูมอายุ60 60อะ60กว่า60กว่าแล้วครับ
60กว่าแล้วตอนนี้ทำแล้วลดอายุเท่าไหร่
ดึงดึงไปเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอตูมบอกตรงนะ45ได้ไม่ติดครับ
เออจริงๆคือพอมองเราพอมองหน้าพ่อเราเหมือนหน้าเราไหม
เฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย
เขาเป็นพ่อเราไงล่ะหมายถึงว่ามองหน้า
คุณ เขาเป็นพ่อฉันก็ต้องเหมือนฉันสิเขาเป็น
เออก็ถึงจะบอกว่าเป็นพี่ชายไง
ใช่ก็คือเป็นพ่อ พ่อจริงๆอ่ะคุณพ่อตอนหนุ่มๆอ่ะหน้าตาดีมากๆนะครับตูมเคยเห็นพ่อ
พ่อหน้าตาดีกว่าลูก
พ่อ <laughs> เอ๊ะเจ้าของคลินิกนี่ยังไงคือคุณพ่ออ่ะเขามีฐานมาดีอยู่แล้วจมูกโครงหน้าเขาดีอยู่แล้วไงครับแค่ดึงนิดหน่อยปุ๊บก็กลับไปเหมือน20 ปีที่แล้วเลยอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ
แสดงว่าเขาไม่มีความกลัวอะไรเลย
ไม่มีความกลัวสิครับก็อัดยาสลบอะครับก็คงไม่น่ามีความกลัว
แล้วเขาตอนที่ออกมาอะไรเงี้ยเขามีบ่นไหมคะว่าเจ็บหรือ
ไม่พ่อบอกว่าไม่เจ็บไม่บ่นเลยมีคลิปตอนตูมไปเจอพ่อด้วยคือพ่อทำหน้าแบบตูมเสร็จแล้วหรอแบบคือยังเหมือนมึนๆยาชาอยู่ครับแต่เราเห็นแบบตะเข็บแผลอะไรเงี้ยเราก็ตกใจนะเพราะว่าเป็นตะขาบรอบนี้เลยอะครับแต่ว่า ข้างหน้าโดยเฉพาะดวงตาพ่อดูเด็กมากก็เลยรู้สึกแบบโอเคน่าจะออกมาอีก 3 เดือนจากเนี้ยน่าจะต้องหล่อมากๆอุ้ยกี่ชั่วโมงนะที่พ่อทำทั้งว่าแบบ
อ่ะ กี่ชั่วโมงอ่ะที่เขา
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงครับยกหน้า7 ชั่วโมงสำหรับเขาครับ
อย่างด้วยความที่พ่ออยากศัลยกรรมนี้เขามาปรึกษาไหมว่าให้หาเอเจนซี่ที่เกาหลีทำเราต้องเลือกยังไงให้เหมาะกับอายุแล้วก็เหมาะกับวัยเขา
ปึก คือจริงๆอ่ะพ่อแค่มาปรึกษาเพราะว่าพ่อตูมไม่เคยศัลยกรรมมาก่อนในชีวิตคือไม่ได้เกี่ยวกับเกาหลีด้วยนะครับในไทยก็ไม่เคยคือ
ทำครั้งแรกเย
ทำครั้งแรกก็คือตุมเลยรู้สึกว่าต้องใช้มืออาชีพแหละคือถ้าเกิดการทำศัลยกรรมอ่ะเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปหาข้อมูลเองอย่างเงี้ยไม่ได้คุยกับเอเจนซี่อ่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยหน้าดึงที่ไหนดีที่สุดสำหรับคนวัยนี้จมูกแก้ที่ไหนดีที่สุดสำหรับคนวัยนี้พอตุมเจอพัสซังเอเจนซี่อะครับก็คุยกับมาดามพัสซังเลยว่าพ่อตุมมี pain point ตรงนี้ตรงนี้นะเขาก็จัดทำตารางโปรแกรมมาให้ดูและที่สำคัญคือมาดามพัสซังเอเจนซี่คือดีมากดูแลไปรับตั้งแต่สนามบินดูแลอาหารการกินรับยาล้างแผลจนกระทั่งส่งกลับเข้า gate ดูแลดีมากครับ
จริงๆด้วยมูลค่าราคารวมเท่าไหร่ที่เขาบอกว่าถ้าทำ
2 ล้านกว่าบาทนะครับที่
ทำ makeover
ทำของพ่อนะครับของพ่อแล้วแต่คนราคาไม่เหมือนกันผู้หญิงจะราคาสูงกว่า
อ่าเข้าใจ อ่ะทำไมอ่ะ
มันทำยากกว่าเขาบอกผู้หญิงมันจะมีแบบ detail ไรผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่มาเปิดใจคุยกันก่อนก็ได้ราคามันตุมก็ไม่ใช่เจ้าของเอเจนซี่เนาะต้องไปคุยกับเอเจนซี่เองแต่ว่าตุมคิดว่าอีก3 เดือนจากเนี้ยพ่อน่าจะหล่อมากๆ
นอกจากเราแล้วที่บ้านเราว่าไงกับของพ่อที่หมายถึงว่าเออแม่เรา
พ่อ
ทุกคนเขาก็งองแงหมดแหละคุณแม่ก็เริ่มแบบอ้าวทำไมฉันไม่ได้
เอา
อ๋อจะไปอินชอนกันหมดเลยนะ
ทำไมฉันได้แค่ Ulthera แต่พ่อได้ยกหน้าที่โซอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแต่ว่าตุมอยากให้ทุกคนใจเย็นๆคือครอบครัวครอบครัวจ๋าคือทุกๆครอบครัวครับเวลาที่แบบลูกเติบโตขึ้นแล้วแบบมีหน้าที่การงานอ่ะพ่อแม่เขาก็จะคาดหวังให้ลูกๆอ่ะเลี้ยงดูปูเสื่อ
อ่า เออ เออ
แต่ของตูมอ่ะครอบครัวคาดหวังให้พาไปทำหน้าตูมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
เอาเป็นเป้าหมายเหรอ
เป้าหมายชีวิต
ตระกูล ครอบครัวตูมทำไมมันเป็นอะไรกับการยกหน้ามากๆคือทุกคนจะทักมาว่าตูมพาไปทำหน้าหน่อยแม่ไม่เคยขอเลยเลยพาไปทำหน้าหน่อยอย่างเงี้ยครับ
เออ เออเออ
แต่อันนี้แต่
ผม
ใช้คำว่าเสพติดได้ไหมครอบครัวเรา
ทริปนี้
ไม่หรอกจริงๆมันมีหลายครอบครัวที่เสพกว่าเรา
เออ
<laughs> แต่ครอบครัวเราก็คือไม่ค่อยทำดีกว่าเวลาทำทำหนักไปเลย
อ่า
ครับผม
แต่ทริปนี้ของคุณพ่อพี่มะตูมทุ่มเงินให้เองเลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับคือจริงๆเนี่ยตูมีออกค่าใช้จ่ายบางส่วนในการเดินทางแต่ว่าจริงๆมาดามพัสซังอ่ะส่วนใหญ่ดูแล
ใช่
ด้วยครับผมมันก็เป็นการ barter กันด้วยเพราะว่าเขาก็ใช้แพลตฟอร์ม media ของเราด้วยครับ
อืมไม่งั้นก็อยากให้แสดงความยินดีเพราะว่าจากเอเจนซี่ศัลยกรรมจนวันนี้มาเปิดแบรนด์
ครับ ครับ
เปิด
เครื่อง
ก็คราวนี้เขามาเปิดไลน์แบรนด์แบบสกินแคร์แล้วจริงๆอ่ะสกินแคร์ก็เหมือนมีไว้เพื่อดูแลคนที่มีปัญหาเรื่องของการศัลยกรรมโดยตรงด้วยเหมือนกันนะฟกช้ำดำเขียวต่างๆเพราะฉะนั้นนะตูมมองว่าถ้าเกิดคุณดูแลจากหมายถึงว่ายกหน้าไปแล้วอะครับแต่เรื่องของผิวอะมันต้องดูแลแบบต่อเนื่องแบบทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เมดิจิวเวลรี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้ครับ
แบรนด์
อืม